อันนี้จะพาชมปุ๋ยสำหรับกุหลาบโดยตรงนะคะ ราคาก็จะแพงหน่อยเห็นไหมคะ ถุงนี้โลกว่านะคะ เนี่ยโล6ขีดนะคะ เขาจะเขียนไว้ My Rose สำหรับปุ๋ยนะคะไปสำหรับกุหลาบไม่ใช่สำหรับปุ๋ย My Rose สำหรับกุหลาบ อันนี้คือบาร่านะคะ บาร่าคือกุหลาบ ราคาเวลาเราจ่ายเงินจ่ายอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เกือบ300นะคะ ก็ตีสัก300แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราจ่ายอันนี้ อันนี้ถุงเล็กนะคะ เนี่ย7 กรัมถุงเล็ก ใบดอกรากแล้วอีกตัวเนี่ยเพื่ออะไรไม่รู้นะคะ แต่3อันเนี่ยรู้ อันนี้เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ อันนี้ก็ใช้ดีนะคะนี่ใช้ดีกุหลาบกุหลาบทั้งนั้นเลย ภาษาอังกฤษก็มีนะคะไฮโปเน็กค่ะ ไฮโปเน็กใช้ดีนะคะ ลองพิมพ์เข้าไปก็ได้สำหรับกุหลาบเลยนะคะ นี่ แต่ราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อย อันนี้100 กว่าบาท อันนี้ก็200 กว่าบาท เป็นปุ๋ยน้ำแต่ใช้ได้นานนะคะ ที่บ้านมีอยู่ขวดหนึ่งค่ะ มีอยู่ขวดหนึ่งมีอยู่ขวดหนึ่งอย่างละขวด ต้นไหนที่ไม่แข็งแรงไม่ดีนะคะ ใส่ผสมไปเลย อันนี้ปุ๋ยสำหรับกุหลาบเลย ก็ใช้ดีค่ะ สั่งในอินเทอร์เน็ตน่าจะถูกกว่า นิดนึงนะคะนี่สำหรับกุหลาบเลยนะคะ My Rose นี่ก็ใช่ค่ะ เนี่ยปุ๋ยสำหรับกุหลาบ ข้างล่างนี่ก็ใช้ดีนะคะไฮโปเน็กซ์นะคะ เนี่ยไฮโปเน็กซ์ชื่อเขานี่แหละค่ะไฮโปเน็กซ์เนี่ย ใบดอกราก มันจะเขียนไว้ มันจะไม่เท่ากันนะคะ ปุ๋ยแต่ละยี่ห้อ ใบ6ดอก10ราก5อันบนเนี่ย ใบจะสวย10ดอก13ราก6ใช่ไหมคะ เห็นไหมมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวปุ๋ยแต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ปุ๋ยน้ำนี่ก็ใช้ดีค่ะ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้นาน นี่เห็นไหมคะ ตัวเลขจะไม่เหมือนกัน ใบดอกราก8 10 15นี่รูปกุหลาบเลยนะคะ เนี่ยขวดหนึ่งราคาไม่แพงนะคะ100 กว่าบาทเอง ส่วนมากก็น้ำถังหนึ่งนะคะ4 ลิตร ใส่ไป4 ฝานะคะ หรือ2 ฝาก็ได้ ใส่เยอะนะคะเดี๋ยวเค็มนี่ค่ะปุ๋ยน้ำใช้ดี ที่บ้านตัวนี้ก็ใช้นะคะ ใช้ตัวนี้ อันนี้พามาชมปุ๋ยที่ใส่กุหลาบที่บ้านเคยใช้หมดนะคะ พวกนี้ก็เคยใช้ แต่ว่ามันราคาแพงหน่อยก็เลยไปใช้ <laughs> กระสอบใหญ่ กระสอบใหญ่เมื่อกี้20โลใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ราคาต่างกันเยอะนะ ต่างกันเยอะมาก อันนี้แค่โลครึ่งกับ20โลราคา ต่างกันลิบลับเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้ดีหมดแล้วค่ะ ตัวนี้ยิ่งใช้ดีนะ ขวดสีทองเนี่ย โอเคนะคะ แนะนำปุ๋ยกุหลาบกัน กุหลาบโดยตรงเลยนะคะ รูปกุหลาบเลย นี่แหละค่ะ ปุ๋ยกุหลาบ
土の中全体に水と肥料が染み渡って
อย่างอื่นก็ใช้ดีค่ะ มีเยอะนะคะ
さらに窒素が多めの新リッチ処方で植物の育ちが今までと全然違う。
ไปค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
マイガーデン優勝肥料とマイガーデン。